สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RE_AFTER นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนฟาร์ม map 2 กันนะครับทุกคน map 2 หรือ map Daylight นะครับ เป็น map ที่ทุกคนนะครับฟาร์มกันง่ายที่สุดนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราก็ต้องจุดเทียน 3.3 กองนี้ก่อนนะครับ ด้านหน้านี้นะครับจะมีแค่ 3 กองนะครับทุกคน นอกเว้นจากแบบอีเวนต์กองเทียนใหญ่นะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องบินไปข้างหน้านะครับ บินไปข้างหน้านี้ไม่ต้องเข้ารูก็ได้ครับ ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่บางคนก็มุดไปข้างล่างแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับ ทุกคนให้บินขึ้นมาข้างบนดีกว่านะครับ ให้เรานะครับเลี้ยวขวาก่อนนะทุกคน ตามลายฟาร์มของผมนะครับ ผมจะฟาร์มจากขวาไปซ้ายนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมาจุดเทียนตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมุดเข้าไปข้างในก้อนเมฆนะครับ พอมุดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปโผล่ข้างในนี้นะครับ เราไม่ต้องแบบว่าจุดตรงข้างในไอจุดตรงในถ้ำนะครับ พอจุดในถ้ำเสร็จแล้วครับ ก็แค่เดินออกไปข้างนอกแล้วครับ แล้วก็จุดเทียนข้างหน้าถ้ำนะครับ จากนั้นเราก็จะไปทางขวาต่อครับ พอไปทางขวาเสร็จแล้วนะครับ ก็จุดตรงนี้นะครับ เราก็จะไปข้างหน้าของเขาเรียกว่าอะไรถ้ำนะครับ ถ้ำอีกแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จุดไปจุดไปแล้วก็ไปทางขวาอีกทีนะครับ ก็จะมีสุดท้ายนะครับ เป็นตรงจุดตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ และเราก็จะเข้าข้างในถ้ำกันครับทุกคนเคฟถ้ำอีกแล้ว แมป2มีแต่ถ้ำนะทุกคนต้องทำใจนะฮะ พอเข้ามาใน stage ที่2นะครับ เราก็เลี้ยง stack ก่อนนะครับ stack ปีกครับสำหรับผู้เล่นสายโซโล่นะครับ เราก็ต้องเลี้ยง stack ปีกให้แบบว่าบินได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพื่อที่จะรวดเร็วในการฟาร์มนะครับอันดับแรกเราก็มาเผาที่ตรงไหก่อนนะครับ แล้วก็ไหที่2นะครับ อยู่ข้างบนนะฮะ อยู่ข้างบนทางขวานะครับ จากนั้นเราก็บินเข้าไปในถ้ำอีกที่หนึ่งครับ ข้างบนถ้ำนะครับ ก็จะมีอีกกองเทียนหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน พอจุดเสร็จแล้วนะครับ เราก็บินออกไปข้างนอกนะฮะ บินออกไปข้างนอกแล้วก็ดิ่งหัวลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นกองเทียนอีกอันนึงนะครับ ที่จะเป็นอยู่ตรงเรือนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้การมุดนะครับ ทุกคนทางลัดนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้มีทางลัดนะครับทุกคน พอมุดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะบินมาทางซ้ายนะฮะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แมปไม่โหลดนะ <laughs> ทำไงได้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็บินตรงไปนะครับ อันนี้ stack ปีกผมหมดนะครับ ต้อง <laughs> สงสัยต้องได้ว่ายน้ำไปแล้วแหละ ครับ มันก็จะมีกองเทียนเล็กๆนะครับ อยู่ตรงนี้ 1 อันนะครับ ในนี้นะครับมี 2 จุดนะครับ ตรงนี้ 1 แล้วก็อีกข้างในถ้ำตรงนี้อีก 1 นะครับทุกคน ก็จะเผา พอเผาเสร็จนะครับ ก็จะมีกองเทียนอีกนิดหน่อยนะครับ อยู่ทางซ้ายนะครับ อยู่ตรงเรือนะทุกคน แล้วเราก็บินมาตรงเรือนะฮะ แล้วก็จุด จากนั้นเราก็บินไปต่อ ก็จะมีตรงบันไดนะครับ ให้ขึ้นข้างบนนะฮะ จริงๆมุดก็ได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างขี้เกียจมุดนะครับ บางทีก็มุดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ผมก็ได้ <laughs> อ้าวทำไมเอาอีสานก็เป็นคนอีสานทำไงได้ แล้วก็ มาเผา เอ้ย มาจุดดิ มาจุดตรงนี้ต่อนะทุกคน จากนั้นเราก็ออกมาจากถ้ำกันนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ เลี้ยวซ้ายเสร็จก็จะมีกองเทียนเล็กๆตรงนี้นะครับ อีก1จุดนะครับ แล้วก็เก็บแล้วก็ออกไปข้างนอก ไป stage ที่3นะทุกคน stage ที่3นะครับ หรือเรียกง่ายว่าระฆัง3จุดนะครับทุกคน อันดับแรกนะครับ เราออกมาจากถ้ำใช่ไหมครับ แล้วก็บินลงมาข้างล่างก่อนนะครับ ในไลน์ผมนะครับ บินมาเผา จุดกองเทียนเล็กตรงนี้นะครับ หน้าประตูนะฮะ จากนั้นก็บินขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน บินขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีกองเทียนเล็กๆตรงนี้อีก1จุดนะครับ จากนั้นก็จะไปจุดที่ตรงระฆังนะครับ ระฆังอันแรกนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นสายโซโล่อยู่แล้วนะครับ ต้องรู้นะครับว่าเราต้องจุดระฆังให้ครบทั้ง3จุดก่อนนะครับ แล้วค่อยวนบินกลับมาเก็บตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่ว่าเราจะไม่ต้องเผาทุกอันนะครับทุกคน รอมันแบบว่า เซิร์ฟ merge กันนะครับ หรือว่ารวมเซิร์ฟนะครับทุกคน พอรวมเซิร์ฟเสร็จแล้วครับ เห็ดทุกจุดนะครับ มันก็จะแตกเราก็จะไม่ต้องเสียเวลามานั่งเผายืนเผานะครับทุกคน แล้วก็ค่อยๆไล่เก็บ กองเทียนแถวๆนี้ไปทีเล็กทีน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ บินไประฆังที่3นะทุกคน แล้วก็วันนี้โชคดีนะครับ เซิร์ฟ merge ค่อนข้างไวนะครับทุกคน ก็จุด เทียนนะครับ แล้วก็มาเก็บที่ระฆังที่3นะครับ จากนั้นเราก็บินกลับไประฆังที่1นะครับทุกคน เพื่อที่จะกลับไปเก็บ ในจุดที่เรายังไม่ได้เผานะครับทุกคน stage นี้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับสายโซโล่อยู่แล้ว เพราะว่ามันเซิร์ฟ merge มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ผู้เล่นสายโซโล่อยู่แล้วนะครับทุกคน ตรงนี้ครับจุดฟาร์มเทียนก็คือ รอบๆระฆังนะครับทุกคน รอบๆระฆังทั้ง3ระฆังก็จะมี เศษเทียนเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เราเก็บในแต่ละวันนะครับทุกคน ง่ายๆแล้วแค่บินวนนะครับระฆัง แค่3จุดนะครับทุกคนระฆัง3อันนะฮะทุกคน จากนั้นแล้วครับเราก็บินลงมาแล้วก็เข้าไปใน ห้องนะครับทุกคนก็จะมีจุดฟาร์มนะครับ2จุดในห้องนะครับทุกคน พอเผาข้างในห้องนี้เสร็จนะครับเราก็จะไประฆังที่3กันต่อนะครับทุกคน พอเราเก็บระฆังที่3เสร็จนะครับแล้วก็บินลงมาข้างในถ้ำ ของระฆังที่3นะครับทุกคนก็จะมีประตูนะครับ แต่ว่าสายโซโล่บางคนนะครับก็สามารถบินขึ้นไปข้างบนนะครับที่จะแบบว่ามุดเข้าไปได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่ารอไม่ได้แบบรอนานเกินไปอะไรเงี้ยเราก็มุดข้างบนนี้นะครับแต่ว่า ตัวใหญ่มันก็จะง่ายกว่านะครับทุกคน แต่ <laughs> ว่าผมพยายามแล้ว <laughs> แต่มันก็เอาไม่ได้ก็เลย ไหนๆก็อ่ะ รอเพื่อนแล้วกันโอเคเพื่อนมาพอดีเลย ในที่สุดเราก็จะได้เข้าประตูแล้วนะทุกคน โอเค ประตูนี้นะครับต้องอาศัยผู้เล่นนะครับทั้งหมด8คนนะครับในการที่จะ ขึ้นไปข้างบนนะครับ สำหรับใครนะครับสงสัยว่าทำไมเราไม่แบบว่าไม่มุดขึ้นไปหรือว่าล็อกเก็ตขึ้นไปเลยคำตอบง่ายๆก็คือมันไม่มีเทียนนะครับข้างบน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้แบบว่าเปิด แบบว่าจุด8คนนะครับมันก็จะไม่มีเทียนข้างบนให้เราเก็บนะครับทุกคน พอเราบินขึ้นมาข้างบนนะครับเราก็ สามารถที่จะบินขึ้นไปตรงนู้นก่อนก็ได้นะครับทุกคนก็จะมีกองเทียนเล็กๆตรงนี้นะครับเราก็เก็บตรงนี้ก่อน พอเราเก็บเสร็จนะครับเราก็จะไปเก็บเทียนหลักนะครับตรง เขาเรียกว่าอะไรตรง สุสานบรรพบุรุษนะครับทั้งหมด8จุดนะครับ นะครับก็จะมีเทียนค่อนข้างเยอะนะครับจุดนี้นะฮะทุกคน พอเราเก็บตรงนี้ครบนะครับแล้วก็บินออกไปที่ประตูนะครับเพื่อที่จะไปข้างหน้าโบสถ์นะครับทุกคน ข้างหน้าโบสถ์นะครับก็จะมีเทียนกองเทียนนะครับให้เก็บ2จุดนะครับเล็กๆนะครับจุดตรงหน้าโบสถ์แล้วก็ ตรงข้างล่างนะครับทุกคน ข้างล่างสะพานโบสถ์นะครับจากนั้นเราก็เข้าไปในโบสถ์นะฮะทุกคน ข้างในโบสถ์นะครับก็จะมีให้เก็บอยู่ประมาณ 1 2 3 4 6 จุดนะครับทุกคนมีทั้งหมดฟาร์ม 6 จุดนะครับ อันดับแรกก็คือ 3 จุดนะครับ 3 จุดข้างหน้านะครับ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 นะครับทุกคน พอเผา 3 จุดนี้เสร็จนะครับ เราก็ลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมีเทียนนะครับ เห็นไหมครับตรง ประตูข้างล่างนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าที่ซ่อนของ กองเทียนนะครับ พอเรา เสร็จข้างล่างนี้แล้วครับ เราก็บินขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะมีกองเทียน ที่แบบว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ข้างบนนะฮะ พอเราบินขึ้นมาข้างบนเสร็จนะครับ มันก็จะมีกองเทียนรายล้อมนะครับ อยู่ 2 จุดนะครับ จุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้นะครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการฟาร์มแมพ2นะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวด่าน Sanctuary แล้วก็ด่านรังนกนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้อัดคลิปแยกนะครับทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ